รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เขาอะไรก็ถูกเขาดีเขามีสิทธิ์ ฉันอะไรก็ผิด ฉันไกล จากสายตา ฉันมันเป็นคนอื่นที่พลา สนา หน้ามา แต่เขา เป็นเจ้าของใจ อ้อมแขนเธอมีให้เขาเท่านั้น แต่ฉัน ไม่มีใคร ฉันเกลียดทุกคนที่อยู่ ข้างเธอ ยิ่งต้องเจอมันยิ่งโหดร้าย เกลียดทุกนาที ที่เขาและเธอสุขใจ มันเหมือนว่าฉันจะตาย ต่อหน้าเธอ ฉันไม่บริสุทธิ์ หัวใจ เมื่อใกล้กัน รู้ไหมใจมันสั่นทุกที ที่พบเจอ รู้ว่าไม่มีสิทธิ์ ผูกพัน แต่ฉันรักเธอ หยุดพักก็ยากไป โอ้แค้นเธอมีให้เขาเท่านั้น แต่ฉัน ไม่มีใคร ฉันเกลียดทุกคนที่อยู่ ข้างเธอ ยิ่งต้องเจอมันยิ่งโหดร้าย เกลียดรักดีๆที่เขาเป็นคนได้ไป มันเหมือนถูกเผา ด้วยไฟ ต่อหน้าเธอ อยากรู้ผิดมากใช่ไหม ที่รักเธอ
สนับสนุนโดย Hilux Revo
พี่อยากรู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ลุลียินดีกับเราจริง ๆ หรือเปล่า
ฉันจะต้องกำจัดแก ก่อนที่แกจะได้แต่งงาน วันที่แกถ่ายคลิปฉันไว้อะ แกใช้ยาอะไร
มันคือยาปลุกเซ็กนะครับ
แล้วก็อยากจะได้ด้วย
และดาคิดดีแล้วใช่ไหมครับที่จะแต่งงานตอนนี้
หมายความว่ายังไงคะ
ผมไม่เคยไว้ใจผู้ชายคนนี้เลยครับ อาจารย์หมอครับ อาจารย์รับรู้สิ่งที่ผมพูดไหมครับ คุณลำดวนครับ อาจารย์หมอรับรู้สิ่งที่ผมพูดด้วย
จริงเหรอคะ
ลิงหลังด้านแบบนี้เลย ชอบนะใช่ไหม ชอบนะใช่ไหมหน้าด้านแบบนี้เนี่ยนะไม่มีปัญญาหาผัวของตัวเองยังไงอ่ะต้องไม่แย่งคนอื่นเขาเนี่ยหน้าไม่อาย
อยากซื้ออะไรอีกไหมครับพี่ว่าเราซื้อนิดเดียวเองอ่ะเดี๋ยวพี่ยังซื้อให้ได้อีกนะเอาไหม
ไม่ละค่ะลุลีไม่อยากได้อะไรแล้วค่ะ
แล้วหิวหรือยังครับ
ไม่ค่ะลุลีไม่รู้สึกหิวอะไรเลยค่ะ
ลุลีครับ พี่ว่าเสื้อผ้าร้านนี้น่ารักดีนะเดี๋ยวพี่ดูให้
ค่ะ
ลุลีครับตัวนี้ ลองเข้ามาดูก่อนไหมครับ
ไม่ค่ะลุลีว่าเราไปร้านอื่นดีกว่าค่ะ
ได้จ้ะ
พี่ไทยคะ ลุลีขอพักแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs>
เป็นไงบ้างระดา
ชอบค่ะ
ระดารู้ไหม วันนี้ ระดาสวยที่สุดเลยนะ
พี่วุฒิไม่ต้องแกล้งชมก็ได้ค่ะ ไม่สวยก็บอกกันได้ระดาไม่โกรธหรอก
พี่ไม่ได้แกล้งชมนี่พี่พูดจริงๆนะ สำหรับพี่เนี่ยระดาสวยที่สุดเสมอ
พี่วุฒิ ชมกันเกินไปแล้วนะคะ ทั้งที่ ระดาเป็นแบบนี้
ระดาจำไว้นะ ความสวยที่แท้จริงของคนเราเนี่ยมันอยู่ข้างใน ไม่ว่าภายนอกระดาจะเป็นยังไง แต่พี่รู้ว่าจิตใจข้างในของระดา มันก็ยังเป็นของระดาคนเดิมของพี่เสมอนะ มันไม่เคยทำให้พี่รักระดาน้อยลงเลย มีแต่จะมากขึ้นอีกด้วย
พี่วุฒิ
เรียบร้อยแล้วค่ะเจ้าสาวคนสวย
แต่ว่า
วันนี้คุณระดาจะต้องยิ้มเยอะๆนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันของคุณ คุณจะต้องสวยที่สุดในงาน คุณวุฒิก็ต้องคิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ
งั้นต้องให้ผมดูก่อนแล้วล่ะ ระดา
คุณวุฒินี่ยังเข้ามาไม่ได้นะคะคุณวุฒิ
เอ้า ทำไมล่ะครับนี่ผมขอดูแป๊บเดียวเองอะ
ออกไปรอข้างนอกก่อนนะคะเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นค่ะ
แต่ผมเจ้าบ่าวนะ
นะคะคุณวุฒิเดี๋ยวเจอกันในงานทีเดียวเลยนะคะจะได้เซอร์ไพรส์ค่ะดูอุ้มอิ๋มดูแลเองค่ะ
ก็ได้ครับ
คุณวุฒินะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับเชิญ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับเชิญ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ คุณหมอ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
คุณหมอคะ จำทั้งสองท่านได้หรือเปล่าคะว่าเป็นใคร
ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ฉันดูก็รู้แล้วหมอมีความสุขมาก เธอเก่งมาก
กราบขอบคุณมากค่ะ
แล้วตอนนี้อาการคุณหมอเป็นไงจ๊ะ
อาการคุณหมอดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ฉันก็ให้ทำกายภาพบำบัดทุกวันค่ะ
ลุลีครับ
ค่ะพี่ไทย
วันนี้ลุลีสวยมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ แต่ลุลีก็คงสวยน้อยกว่าเจ้าสาว
คนเป็นเจ้าสาวเขาต้องสวยเพราะว่าเขามีความสุขอยู่แล้ว ว่าแต่ลุลีโอเคใช่ไหมครับ
ลุลีโอเคสิคะ ลุลีก็ต้องยินดีกับพี่สาวลุลีอยู่แล้ว ทำไมพี่ไทยถามแปลกๆล่ะคะ
ถ้าลุลีโอเคก็ดีแล้วครับ พี่ว่าเราไปหาอะไรดื่มก่อนดีกว่าอีกเดี๋ยวเจ้าบ่าวเจ้าสาวคงออกมาแล้วแหละ
ค่ะ
ย่าแล้ว โดนละลามด้วยสายตา เมื่อกี้ใครก็ไม่รู้ทิ้งฉันหรอกอ่ะ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ตรงนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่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 ะ สวัสดีนะคะ
คุณหญิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้าวเอาปลูกเองค่ะ ปลูกขอโทษนะคะคุณผู้ชายวันนี้ปลูก
สวย
เต็มที่ไปหน่อยค่ะวันนี้
เอ้า เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาแล้วค่ะ
อุ้ย สวยอ่ะอุ้ยนี่ สวยจริงๆเลยค่ะ หล่อนะ สวยนะ ชุดก็สวยสวยนะ สวยจริงๆเลยใส่แล้วดูระหดระหงอ่ะ
ส่วนนี้ของเจ้าบ่าวค่ะ
ขอบใจจ้ะ
เดี๋ยวระดาช่วยนะคะมาค่ะ
ระดา
ฉันเกลียดทุกคน ที่อยู่ ข้างเธอ